ผ้าแบบที่เปรี้ยวใส่มาแล้วนะคะ ตัดแบบเป็นผ้าถุงเอานกยูงอย่างนี้ไว้หน้าก็ได้นะคะ แล้วก็ไว้ตัดแบบของเปรี้ยวคือเอานกยูงไว้ครึ่งนึงผ้าไว้ครึ่งนึงก็ได้นะคะ ทีนี้สีที่เข้ามานะคะ ก็จะมีเขียวมิ้นท์นะคะ สีที่1นะ ราคา250 บาทนะคะ เขียวมิ้นท์นะคะ สวยมากๆเลยนะคะ เขียวมิ้นท์นะ แล้วก็ด้านนี้เป็นนกยูงนะคะ จ้ะเข้ามาแล้วนะใครที่ สั่งไว้แล้วไม่ได้นะคะ สั่งเข้ามาด่วนเลยนะคะ มีไม่เยอะนะ ต่อไปสีม่วงนะคะ สีม่วงนะ ด้านนี้เป็นสีม่วงนะคะ แล้วก็ด้านก้นเป็นนกยูงค่ะ สวยมากๆนะคะ ต่อไปนะคะ สีฟ้านะ สีฟ้านะ จ้ะสวยมาก ด้านนี้เป็นสีฟ้า จ้ะแล้วก็ก้นเป็นนกยูงนะคะเนี่ยตัดแบบเปรี้ยวได้เลยนะ หรือไม่ก็ตัดเป็นผ้าถุงก็ได้นะคะ สีต่อไปนะคะ เป็นสีเทานะคะ ตัวนี้นกยูงจะตรงก้นนกยูงจะเป็นสีแดงแต่ตัวนกยูงจะเป็นสีเทานะคะ สวยมากๆนะคะ สีเทานะจ้ะมันจะแตกต่างจากตัวอื่นอยู่นิดนึงนะคะ ตัวนี้สีเทานะคะ ต่อไปนะคะ เป็นสีโอรสโอ้สวยสีโอรสก็สวยนะคะ นกยูงสวยมากสีสันสดใสนะคะจ้ะตัวนี้สีโอรสนะคะ โอเค ค่ะ ค่ะนุดตัดแบบนี้ก็ได้นะ ตัดแบบนี้ก็ได้นะคะ โอเค ต่อไปนะคะ สีกรมสีกรมกลับมาแล้วนะคะ ใครที่รอสีกรมอยู่รีบเลยนะคะ มีอยู่แค่นี้จริงๆนะคะ มีอยู่ไม่กี่ผืนนะ ด่วนเลยค่ะ ด่วนๆเลยนะจ๊ะ โอเค250 บาท กว้าง2 เมตรนะคะ ตัดแบบเปรี้ยวได้เลยนะคะ โอเค ขอบคุณมากค่ะ